สวัสดีครับเช้าวันพฤหัสนะฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับอำเภอตาคีนะครับ วันนี้รถยนต์ Mazda ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อนฮะ BT 50นะครับ BT 50ฮะ High Racer นะครับรถคันนี้ ก่อนที่จะสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับ มี detail นิดนึงว่าเป็น FC อาจารย์ใหญ่ แล้วก็สั่งของจากใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนำไปใช้กับรถคันนี้แล้วนะครับ วันนี้เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ มาทำอะไรเรามาติดตามนะครับ สวัสดีครับ ครับชื่ออะไรครับ
ฉัตรชัยวิสารวัฒนะครับ
เดินทางมาจาก
ตลาดไทยครับ
ตลาดไท
ครับ
นะครับ100กว่ากิโลเกือบ200ตีสัก200กลมๆนะครับรถคันนี้
ครับผม
ให้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทำอะไรฮะ
เปลี่ยนยางฝาวาล์วแล้วก็ใส่น้ำยาเคลือบกระบอกสูบ แล้วก็น้ำยาเคลือบเบาวาล์ว
เครื่องเป่าวาล์ว
ครับ
วิธีวันอ่ะ
วิธีวันใส่แล้ว
ใส่แล้วล้างหัวฉีดอ่ะ
ครับผมใส่แล้ว
ใส่แล้วเห็นไหมครับ นี่คือ FC อาจารย์ใหญ่ตัวจริงนะครับวันนี้ขับรถมา2กิโลเพื่อให้มาเปลี่ยนยางฝาวาล์ว
ครับ
นะครับเพราะว่ามีการรั่วซึม
ครับ
นะครับ ก็ตอนนี้ ช่างแซมนะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับสำหรับรถ BT 50นะครับ ก็ทำไมถึง ใช้ผลิตภัณฑ์ของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ก็ผมดูใน YouTube แล้วลองใส่มาแล้วก็ใช้ดีก็เลย
ใส่
มาตามมานี่
ครับใส่ไปนานหรือยัง
ครับผม ผมใส่ไปได้อาทิตย์หนึ่ง
รถเป็นไงบ้างหลังจากที่ใส่ไปแล้ว
ก็มันก็ดีขึ้นนะ
อัตราเร่งเป็นไงฮะ
ดีขึ้นครับ
ครับ วิธีการขั้นตอนการใส่นี่สามารถทำเองได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไม่ต้องไปปรึกษาช่างเลย
ครับผม
นะครับ ก็คือเจ้าของรถเองสามารถใส่เองได้
ครับ
นะครับ สั่งจาก บริษัทเลย
ครับผม
นะครับ สั่งตรงไป
ครับ
นะครับนำไปรถยนต์คันนี้ก่อนหน้านี้นี่เกิดปัญหาอะไรไหมฮะ
ไม่เกิดอะไรครับ แต่ทีนี้ว่ามันเหมือนกับว่าน้ำมันมันรั่วที่ฝาวาล์วไง ก็เลยมาทำนี่เลย
มาทำนี่เลย
ครับผม
อยากเห็นใหญ่ยนต์จูนนิ่งด้วย
ครับ
ว่ารถจริงหรือเปล่า
ครับ
โม้หรือเปล่าว่ารถแน่น
ครับ
<laughs> เป็นไงฮะวันนี้
เออเยอะครับ
แน่นเลย
ครับผม
<laughs> นะครับ ก็รถทุกรุ่นนะครับรถทุกคันนะครับคืองานของพวกเราหน้าที่ของพวกเราก็คือเราจะดูแลรถของลูกค้าที่เดินทางเข้ามานะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับรักรถเหมือนที่ท่านรักนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเดี๋ยวรถคันนี้นะครับเปลี่ยนยางฝาวาล์วเคลือบกระบอกสูบเคลือบบ่าวาล์วแล้วเดี๋ยวไปลองไปวิ่งดูครับ
ครับ
2.2 โปร <laughs> ตอนนี้ปลายหัวฉีดแฉะหมดทั้ง4หัว แหวนหัวฉีดมันกัดแหว่งเลยเนี่ยปกติมันจะเป็นดอกจันอยู่อะเป็นหยักๆหยักๆเนี่ย แต่มันกัด มันรั่วมันกัดเนี่ย ปลายหัวฉีดมันรั่วหมดเนี่ยทุกหัว คือเวลาเราดับเครื่องมันหยดมันจะแฉะ เอาเดี๋ยวเข้าเครื่องจับเทสดูมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากตลาดไทครับ
ตลาดไท
ครับผม
เรียกปทุมธานีเนาะ
ครับ มาจากปทุมครับ
อาการนี้เป็นนานยัง
น่าจะนานนะครับผม
ไม่ได้ดูแล้วเครื่องก็เดินไม่ดีด้วย
<laughs> ครับผม
ครับ
ครับ
ติดตามโครงการจากทางไหนมา
YouTube ครับ
YouTube
ครับผม
มีความมั่นใจเท่าไหร่ ว่ารถเราจะหาย
ก็ดูคลิปนั่นแล้วก็เลยต้องมาหาที่นี่แหละ <laughs> ต้องมา
เอาเดี๋ยวลองดูว่าจะปราบอยู่หรือเปล่านะครับ
ครับผม ครับครับ
เพราะตัวนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อน เดี๋ยวคอยติดตามมันจะอยู่ไม่อยู่นะครับ
ทดสอบการขับขี่นะครับ Mazda นะครับ BT50 นะครับคันนี้นะครับเดินทาง มาจากสี่มุมเมืองนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมตอนนี้การขับขี่รถเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ ทุกอย่างดีหมดครับ
ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ มันออกตัวมันอืดๆ <laughs> มันไม่วิ่งครับผม
ออกตัวเลย นะครับ
ครับ
จุดแรกที่คุยกันเมื่อช่วงเช้าก็คืออยากจะเปลี่ยนในเรื่องของซีลฝาวาล์ว
ครับผม
นะครับ เพราะว่ามีน้ำมันรั่ว
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมาเติมสาร
ครับ
นะครับ ก็ที่คุยกันไว้ก็แค่2ตัวเอง
ครับ
นะครับ แต่รถคันนี้นะครับเป็น FC อาจารย์ใหญ่นะครับ สั่งผลิตภัณฑ์ไปใส่แล้วนะครับ กับรถคันนี้นะครับ ตอนนี้นำรถมานะครับ มาที่อู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูแลในส่วนตรงไหนไปให้บ้างครับ
ก็ ใส่เคลือ
เคลือบกระบอกเคลือบวาล์วเคลือบกระบอกสูบ
บวาล์ว เคลือบ เคลือบกระบอกสูบ
ครับตรวจสอบหัวฉีด
ครับ และ ตรวจสอบหัวฉีด
เป็นไงครับหัวฉีดปกติไหม
ดีครับปกติดีครับ
เห็นการทดสอบหัวฉีดหรือเปล่า
ทุกอย่าง เห็นครับ
ไปดูหรือเปล่าครับ
ดูครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
แล้วที่อื่นเคยเห็นไหมฮะว่า
ใช้ได้ครับ ไม่เคยหรอกครับก็นั่งข้างนอกครับ
นั่งนอก
<chuckles>
นะครับ อันนี้มีทีมช่างอธิบายให้ดูด้วย
ครับผม
อธิบายให้ฟังด้วยว่าหัวฉีดแต่ละตัวเป็นยังไง
ครับ
นะครับ ก็นำมาประกอบและใส่สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับ การขับขี่ตอนนี้เป็นไงฮะอัตราเร่ง
ดีเยี่ยมครับ
ลื่นเลยใช่ไหมฮะอัตราเร่งเป็นไง
ครับผม อัตราเร่งดีครับ ดีเลย
ตอนนี้103นะครับ วิ่งกันเบาๆเงียบๆนะครับ ผมเห็นอะไรแวบๆเนี่ย ครับผมเห็นอะไรแวบๆครับโอ้โห
อ๋อสารเคลือบ เกียร์สารเคลือบ <laughs> สารเคลือบ น้ำมัน power
ล้างหัวฉีด
ล้างหัวฉีดครับ
นะครับ เคลือบ power ด้วยโอ้โห
ทั้งเบนซินทั้งดีเซล
ทำไมซื้อไปเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย
ก็ไปใช้รถกับรถผมอะครับ
อ๋อเอาไปใช้กับรถตัวเอง
ครับ
นะครับคันนี้ก็ดีแล้วก็อยากให้คันที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
ดีด้วยยืดอายุการใช้งานไปด้วย
ครับ ครับผม
นะครับติดตามใหญ่ยนต์มาแล้วมั่นใจนะครับว่าสารเสริมประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถช่วยให้รถดีขึ้น
ดีขึ้นครับเพราะลองใส่แล้วครับ
ลองแล้ว
ครับ
ลองมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ครับ
วันนี้เป็นไงฮะที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ดีครับต้อนรับดีครับ
นะครับวันนี้ผมเห็นอยู่กับรถตลอดเลย
ครับผม
ดูทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งดูทีมช่างดูแลรถเป็นไงฮะทีมช่าง
ครับผมดูแลดีครับ
นะครับ โอ้โหแต่ผลิตภัณฑ์นี่รู้สึกซื้อไปเยอะมากเลยนะเห็นบอกว่า รถ10 ล้อ ยังมีรถ10 ล้อที่จะเอามาให้ดูแลด้วย
ครับผม
นะครับก็คงจะเป็นเร็วๆนี้รอมะพร้าวออก
ครับ ครับผม
เดือนไหน
อ๋อก็สิ้นปี <laughs> ครับ
<laughs> สิ้นปีนะครับก็อันนี้ก็เท่าแก่ตลาดไทนะครับ เพราะว่าทำธุรกิจนะครับเกี่ยวกับ ค้าขายเกี่ยวกับผักผลไม้อยู่ตลาดไทนะครับรถยนต์มีปัญหายังเดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ฝากนะครับถึง
ครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับที่อยู่ตลาดไทนะครับถ้า อยู่ในโซนนั้นนะครับแล้วก็อยากทราบว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นยังไงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงก็สามารถปรึกษาได้
ครับผม
ถ้าเจอกัน
ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ
ครับ
ท่านสมาชิกนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ รถทุกคันที่เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราจะมีสติ๊กเกอร์นะครับเรามีอาจารย์ช่างนะครับมากกว่า400 อู่นะครับอยู่ทั่วประเทศนะครับเดินทางไปที่ไหนก็มั่นใจได้นะครับเพราะว่าทีมงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งทีมงานของชมรมรวมช่างด้วยใจนะครับ เราคอยดูแลรถท่านทั่วประเทศอยู่นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านสมาชิกที่เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็สามารถนะครับสั่งซื้อทาง LINE แอดได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามนะครับว่าการใช้งานแต่ละตัวนะครับมีคุณสมบัติอย่างไงนะครับแก้ไขปัญหาในจุดต่างๆที่เกิดปัญหาตรงนี้ได้ไหมนะครับโทรมาปรึกษาก่อนนะครับเรามีอาจารย์ใหญ่นะครับแล้วก็มีทีมช่างนะครับที่จะรอไขข้อสงสัยให้ท่านอยู่นะครับทั้งสาขานะครับอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็สาขาอำเภอเมืองนะครับจังหวัดระยองนะครับหรือสาขาภาคตะวันออกนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องส่งกลับ ตลาดไท
ครับผม
<laughs> นะครับกับตลาดไทแล้วนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่
<laughs> ครับครับ ครับ
ไว้วางใจใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเดินทางมา200กว่ากิโลนะครับมาเพื่อให้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับดูแลรถของท่านนะครับรถ
ครับผม ครับ
ทุกคันนะครับคืองานของพวกเรานะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เราดูแลรถของท่านนะครับ เรารักรถของท่านเหมือนที่ท่านรักนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับท่านสมาชิกนะครับ ก็ติดตามทาง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อส่งต่อในการดูแลรถนะครับ ของท่านสมาชิก ผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องส่งกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง